มาติดตามบิ๊กวอผ่านโลกกันค่ะ มิตรร่วมรบ คิมเย้ยUN ส่งแรงงานช่วยมอสโกฟื้นฟูดอนบาส แท็กทีมรัสเซียและจีน ไม่สนใจสหรัฐและเคียฟเต้นห้ามส่ง สถานการณ์ล่าสุดสหรัฐและบริวารกดดันรัสเซียไม่สำเร็จในด้านสมรภูมิสู้รบ เพราะยูเครนได้ผู้นำที่ไร้ความสามารถ จึงหันกลับมาลุยด้านเศรษฐกิจ นอกจากพยายามที่จะผลักดันให้ยุโรปปิดประตูใส่หน้าคนรัสเซียแบนวีซ่าก็ไม่สำเร็จ จึงออกไม้สองสั่งห้ามซื้อของจากรัสเซียตามราคาขายของรัสเซีย ออกมาตรการราคาใหม่ให้รัสเซียทำตามข่มขู่ใครซื้อราคาน้ำมันตามราคารัสเซียจะถูกลงโทษ มอสโกขู่กลับในทันทีใครทำตามคำสั่งอเมริกาจะไม่ส่งออกให้ประเทศที่หนุนแผนจำกัดเพดานราคาน้ำมันรัสเซียแบบนี้ก็มีด้วย ในบอกประชาธิปไตยการค้าเสรีไง ฝรั่งเรียกว่า sad joke คนที่เศร้าน่าจะเป็นเมกา ใครเขาจะทำตาม เมื่ออเมริกาหมดบารมีสั่งอะไรถ้าไม่เป็นประเทศบริวารก็มีแต่เมิน สั่ง UNSC ห้ามเกาหลีเหนือแบนส่งคนมาช่วยรัสเซียซ่อมสร้างดอนบาสคิมก็เมินยืนยันจะส่งคนมาช่วยก่อสร้าง ทำสหรัฐและยูเครนแม้แต่เกาหลีใต้ยังเต้นโวยวายคัดค้านว่าจะแอบแฝงส่งมารบต่างหาก วันที่ 2 กันยายน 2565 สำนักข่าว Associated Press และ AP รายงานว่าเกาหลีเหนือยืนยันส่งแรงงานก่อสร้างไปช่วยฟื้นฟูดินแดนยึดครองของรัสเซียทางตะวันออกของยูเครน ผู้เชี่ยวชาญเกาหลีใต้วิเคราะห์อาจมีเป้าหมายไกลกว่าแค่รายได้จากการส่งออกแรงงาน แต่หวังผลในการกระชับความร่วมมือกับมอสโกและปักกิ่ง เพื่อร่วมกันต่อต้านมหาอำนาจเก่าสหรัฐและพันธมิตรและเป็นการส่งเสริมระบบโลกหลายขั้วด้วย เมื่อเร็วๆนี้เอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือประจำมอสโกได้มีการพบกับตัวแทนจาก2กลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่สนับสนุนรัสเซียในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครน และกล่าวถึงการร่วมมือในด้านการเคลื่อนย้ายแรงงาน การว่าจ้างแรงงานเกาหลีเหนือไปทำงานในดอนบาสจะเป็นการละเมิดมติแซงชั่นเกาหลีเหนือของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจากการที่โสมแดงเดินหน้าโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธตนเอง ผู้เชี่ยวชาญหลายคนสงสัยว่าเกาหลีเหนือจะส่งแรงงานเข้าไปยังดอนบาสได้อย่างไร ทั้งที่การสู้รบยังดุเดือด และตะวันตกจะส่งอาวุธช่วยยูเครนไม่หยุดหย่อน แต่พวกเขามองว่ามีแนวโน้มสูงที่เปียงยางจะสามารถส่งแรงงานไปหลังจากการสู้รบในดอนบาสเบาบางลง เพื่อหาเงินจุนเจือเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือที่เสื่อมทรุดมานานจากมาตรการแซงชั่น การปิดพรมแดนสู้โควิดนอกจากนี้การส่งออกแรงงานยังสนับสนุนยุทธศาสตร์ระยะยาวของโสมแดงในการกระชับความร่วมมือกับรัสเซียและจีน ซึ่งเป็นกลุ่มหุ้นส่วนใหม่ที่มีเป้าหมายในการลดอิทธิพลอเมริกาในการจัดระเบียบโลกใหม่ มารัต คัสนูลิน รองนายกรัฐมนตรีรัสเซียกล่าวว่า บริษัทก่อสร้างเกาหลีเหนือได้เสนอตัวช่วยฟื้นฟูที่ที่ได้รับความเสียหายจากสงครามในดอนบาส และรัสเซียยินดีต้อนรับแรงงานเกาหลีเหนืออย่างเต็มที่มาตรการแซงชั่นครั้งใหม่ของคณะมนตรีความมั่นคงต่อเกาหลีเหนือประกาศใช้ในปี 2017 ที่เรียกร้องให้ชาติสมาชิก UN ขับแรงงานเกาหลีเหนือทั้งหมดออกจากประเทศภายใน 24 เดือน ลิมซูโฮ นักวิเคราะห์อาวุโสของสถาบันเพื่อยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งเป็นกลุ่มคลังสมองที่ดำเนินการโดยหน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ชี้ว่าสำหรับรัสเซียแนวคิดในการว่าจ้างแรงงานเกาหลีเหนือไปฟื้นฟูเมืองหลังสงครามควรค่าอย่างยิ่ง เพราะช่วงหลายปีที่ผ่านมาคนงานก่อสร้างเกาหลีเหนือจำนวนมากไปทำงานที่รัสเซียซึ่งมีความต้องการแรงงานเหล่านี้สูงมาก เนื่องจากค่าแรงถูกและทำงานมีคุณภาพลิมเชื่อว่าเปียงยางอาจยินดีรับค่าตอบแทนเป็นอาหารเชื้อเพลิงและเครื่องจักรกลแทน ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนละเมิดมาตรการแซงชั่นของ UN ขณะเดียวกันฮองมินนักวิเคราะห์อาวุโสของสถาบันเพื่อการรวมชาติของเกาหลีใต้ระบุว่าเปียงยางอาจมีเป้าหมายไกลกว่าแค่รายได้จากการส่งออกแรงงาน เขาชี้ว่าการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐกับจีนและการเผชิญหน้ากับรัสเซียช่วยลดความกดดันต่อเกาหลีเหนือที่หันมาร่วมมือกับมอสโกและปักกิ่งมากขึ้นเพื่อร่วมกันต่อต้านอิทธิพลของอเมริกาและส่งเสริมระบบโลกหลายขั้วกังดงวานผู้เชี่ยวชาญด้านเกาหลีเหนือของมหาวิทยาลัยดงอาในเกาหลีใต้มองว่าเกาหลีเหนืออาจเคลื่อนย้ายแรงงานหลายร้อยหรือกระทั่งหลายพันคนไปยังดอนบาสได้อย่างง่ายดายหากตัดสินใจใช้แรงงานที่ยังทำงานอยู่ในรัสเซียขณะนี้ยังไม่นับที่จะส่งจากเกาหลีเหนือโดยตรงนอกจากนี้เปียงยางยังอาศัยสงครามในยูเครนเร่งพัฒนาอาวุธและฟื้นการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปในปีนี้โดยมุ่งใช้ประโยชน์จากความแตกแยกในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติทำให้รัสเซียและจีนซึ่งต่างมีสิทธิ์ยับยั้งไม่สนับสนุนญัตติของสหรัฐซึ่งต้องการที่จะขยายมาตรการแซงชั่นเกาหลีเหนือมอสโกและเปียงยางเห็นพ้องต้องกันในนโยบายสำคัญหลายอย่างโดยเกาหลีเหนือประณามสหรัฐอเมริกาว่าเป็นต้นเหตุของวิกฤตยูเครนและยังบอกว่านโยบายความเป็นเจ้าโลกของตะวันตกเป็นเหตุผลที่ทำให้การปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนมีความชอบธรรม เมื่อโลกแบ่งขั้วชัดขึ้นเกาหลีเหนือได้ประกาศจุดยืนชัดว่ายืนหยัดเคียงข้างรัสเซียและจีนและพันธมิตรตะวันออกยอมรับการนำโลกหลายขั้วต่อต้านมหาอำนาจเดียวสหรัฐและตะวันตกที่ผูกขาด
พิเศษครับท่านผู้ชมสำหรับทุเรียน Lover นะครับอันนี้แบบแกะเนื้อเนี่ยทุเรียนก้านยาวเกรดพรีเมียมนะครับแกะพร้อมทานหวานอร่อย 1 กิโลกรัมครับ 2,099 บาท ซื้อ 2 กิโลกรัมนะครับลดทันที 100 บาท ส่งฟรีกันไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนแกะเนื้อพร้อมทานนะครับหมอนทองปราจีนเกรดพรีเมียม เนื้อสีเหลืองแห้งเนียนนะหอมมัน 1 กิโลกรัม 1,299 บาท 2 กิโลกรัมลดไปเลยเท่าไหร่ 50 บาท ส่งฟรีไหมส่งฟรี ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ทุเรียนแบบยกลูกนะครับ อันนี้มาเลยครับ ทุเรียนหลงลับแลนะครับ จากที่ไหน อุตรดิตถ์ครับ ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ จากอำเภอลับแลนี่มันเริ่มเลย 1.5 กิโลกรัมนะครับ ไม่มีเสี้ยนเนื้อละเอียดนะครับกลิ่นหอมดอกไม้ป่าอ่อนๆ รสชาติหวานมันนะครับ มาตรฐาน GI นะครับเนี่ยซึ่งได้รับการจดทะเบียนว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของอุตรดิตถ์นะครับ1ลูก 1.5 กิโลครับ 999 บาท 1,000 ทอนบาทหนึ่งแต่ถ้าซื้อ 2 ลูกลดไปเลย 100 บาทครับ